เห็นบ่พี่น้อง มื้อนี้อยู่ในป่าเด้อจ้ะ สวัสดีเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน งาใหม่ยังสิกระเจ็บออกนะพี่น้อง ข้อยก็สิได้นั่งตัก เก็บไปเทละหน่วยพี่น้อง ไปเทละต้น เบิ่งพี่น้อง ก็โออยู่เนาะ โออยู่เด้ โอคักอยู่พุ่นละ ก็สิค่อยเล่มไป เรื่อยๆ เดี๋ยวข้อยสิพาไปเบิ่ง มือโปรของข่อยเด้อ อุ้ยปะโบแบแดงตัวนี้พี่น้อย บูแบแดง เห็นหน่วยมันบ่พี่น้องนี่บูแบแดง หน่วยมันสีใหญ่ไอ้ เดี๋ยวก็สิเบิ่งพาเบิ่งมือโปรข่อยสิ ตักไปนี่ล่ะจับขึ้นเทละต้นเด้อ
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง
เออยาวเลยเด้เรา เห็นบ่ โอ้ ลูกแบเด้อพี่น้อง เบิ่งแล้ว เฮ็ดงานอยู่ห่มบ่มัก
อย่าตอกย้ำกันนะ ของมันมัก มักไผมักมัน
ธรรมชาติแม่นบ่
แม่นค่ะ มาในป่าในดงก็ลืมไปเบิด
อิหยังก็ได้แม่นบ่
ความทุกข์ความยาก มาสู้ค่ะ มาสู้ชีวิต
เงินก็สิเอานี่ออกให้เจ้า มันต้องเก็บออกก่อนเด้พี่น้อง
แม่น
เก็บออกมันจังตักง่าย
แม่นค่ะ
เบิ่งแล้ว แล้วก็สิค้านตักไปจังซี่ล่ะพี่น้อง ควร เบิ่งแล้ว มันก็ง่ายตัวล่ะ นั่นล่ะ จับขึ้นเทื่อละต้น ตักให้มันได้เบิดซุหน่วยเนี่ยค่ะ ตักเอาแต่ปลายมันหลาย
หมดค่ะ อู้ หนักอึ้งตึงเลยเด้พี่น้อง
เห็นบ่ ก็เอาไปเทใส่เบิ่งแน่นี่ ในกระบอก โอ้ย
ได้หลายล่ะค่ะ
เอาคุมาตั้งไว้ใกล้ๆเจ้าของได้ไหมเว้ย
อู้
มันจังบ่ได้ลุกย่างดู
ม่วนคักค่ะพี่น้องเอ้ย ม่วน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 
ฝุ่นแล้วแล้ว
ความเมื่อยก็บ่มีเลย
ปวดหลังกัน เอาหลังพิงใส่กับอันก้อนหินโลดติ
<laughs>
จักมันโยกขอกโยคะจักมาแต่ไสบัดทีนี้
โอ้ย พี่น้องเอ้ย ได้หลายเติบอยู่เด้น่ะ
ได้ไหมแล้วเบิ่งเพิ่นเบิ่งนำแน่ อู้ เบิ่งแล้วคือได้ไวแท้ว่ะ
ค่ะ หน่วยบักใหญ่ค่ะพี่น้อง
อาดที่โต
ไม่ธรรมดาเด้อ
คุในนั้นใส่ยัง
ใส่หน่อยๆ อันนี้ใส่อยู่ แล้วสิประเดิมมันอีกล่ะ
นั่งลงโลดเก็บเทื่อละต้น อย่าสิ เพราะว่าสิบ่พาไปไสเลย สิคอยพาลูดเอาอยู่นี่ล่ะ
บ่ไปไสล่ะค่ะ เห็นแล้วค่ะ
อู้ย พุ่นล่ะ ให้มันได้เบิดซุหน่วย ตักเป็นหนาเป็นหนาไป
ค่ะ
บ่ อย่าย่าง คันย่างแล้วมันนานได้
เห็นบ่ล่ะค่ะ พี่น้องเอ้ย
ล่ะ เบิ่งเราตักเด้อพี่น้อง เบิ่งสิเบิ่งก่อน บุ้ย เราตักอันนี้คือบักบูแบแดงเด้นี่ มันใหญ่แฮง อ่ะ
ทางบ้านเขาเห็นว่าเป็นตะม่วนแถยายหน่อยเขาว่าอยู่ ม่วนเด้อ มาเด้อพี่น้องเอ้ย
ม่วนบ่พี่น้อย
ม่วนค่ะ
จับขึ้นตักให้มันเบิด
ค่าเครื่องบิน
เสียดายมัน
ก็บ่หลายดอกค่ะ บ่ถึง 50,000 ดอก <laughs> ไปกลับ
ไปกลับแม่นบ่
ขายค่าบักแบมที่ไหนค่าเครื่องบินบ่พี่น้อง
ค่าวี ใครในแต่บ่ได้ไปเฮ็ดวีซ่าเนาะพี่น้อยเนาะ
ค่ะ ซื้อตั๋วเครื่องบินมาเลย
เพราะว่าพี่น้อยเพิ่นมีวีซ่าอยู่แล้วนะพี่น้อง วีซ่า 3 ปีเนาะพี่น้อย
แม่นค่ะ
วีซ่า 3 ปี
เสียค่าเครื่องบิน ไปกลับก็ 40,000 ประมาณ มานะคะ
โอ้ย
สนุกมากค่ะ
เห็นบ่นี่ เจ้าเห็นบ่นี่พุ้นล่ะ เนี่ย
เห็น
ลูกหน่วยแดงเลยนี่พี่น้อย บัวแบแดงนะเนี่ย
บัวแบแดงค่ะคุณ
นั่ง
เอาให้หมดเลยค่ะ
แม่นค่ะ
เพราะว่า อุ้ย
มันลูกมันสวยงามเนี่ย เห็นไหมพี่น้อย ตรงเนี้ย ตรงนี้ด้วย
สวยงามพระราม 8
เนี่ย ข้างๆ เจ้าเนี่ย พี่น้อย เนี่ย
อื้อหือ นี่ โอ้
โอ้ แบงมัน
เอายังไงล่ะคะ
ตักไปหนาไปได้บัด ข่อยสิไปตักได้บัด
ตักเลยค่ะ ตัก ตัก ตัก
ข่อยสิมาเบิ่งเจ้า โอ้โห พี่น้อย ตักไปหนาไปหนาไปเด้อ บ่พาไปใส่ได้บัดนี่ ตักเอาแต่หม่องนี่ล่ะ นั่งตักเป็นหน้าไปเลยนะคะ เออ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง ดู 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 ดูเธอทำ โอ้ย แต่ว่าถ้าปล่อยไว้นี่มันคือสิตึงอยู่เด้นี่ข่อยว่า ว่าซั่น โอ้โห มันมีแต่บลูแบแดงตัวนี้พี่น้อย โอ้โห ข่อยต้องคอยย่างพี่น้อง เพราะว่า อื้อหือ เบิ่ง เห็นบ่พี่น้อง มาเจ้าเห็นบ่ น่ะ อีกต้นหนึ่งนี่ ดู เอ้า ข่อยหักมันสั่ง โอ้ย พี่น้อง เบิ่งพี่น้อง มันสิลุยเลยได้อบัดพี่น้องเด้อ ขอลุยก่อนนะจ๊ะ พี่น้องเอ้ย พุ้นล่ะบักบลูแบแดงหมู่เจ้าเห็นบ่ เห็นบ่ แล้วเบิ่งข่อยสิโชว์การตักให้เบิ่งได้อบัดพี่น้องเด้อ ไหน ไม่ต้องหันแล้วค่ะ โอเค ไม่ต้องหันแล้วค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวสิโชว์การตักให้เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งนี่
โชว์การนั่งเท่ากันที่หลัง
พุ้นล่ะ โอ้ย เบิ่งพี่น้อง มา ข่อยให้มือกล้องข่อยมาถ่ายข่อย อันมือโปรข่อยแหม มือโปร มือโปรข่อยจักเป็นแนวใดดอกพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ ตักบักแบนี่ มันบ่แม่นง่ายๆเด้อพี่น้อง ข่อยสิให้มันได้เบิดซุหน่วย ข่อยสะออนมันแหม ข่อยสะออนมากเลยจ้ะพี่น้องจ๋า นี่แหละท่าตักบักแบข่อยพี่น้อง เออ ยุงกับพ่อยุง เฮาเห็นง่าไม้ง่าหมอกเฮาก็เก็บออกพี่น้อง มันสิได้ตักง่ายๆนะ จับขึ้นเทื่อละต้นเด้อพี่น้องเด้อ อันมือซ่าบ่ถืกอะ เอ้ย ข่อยสิลุกก่อนจักบึด
ลุกขึ้นค่ะ
อันง่าไม้นี่มันกีดทางกีดขวางทางพี่น้อง เราก็เก็บออกนะจ๊ะ มันจะได้ไม่ขวางทางนะจ๊ะ สิได้ตักง่ายๆ
เอาเลยค่ะ
เห็นบ่ เห็นหน่วยบ่คะ
เปิดขึ้นแล้วเสยเลยค่ะ
เห็นบ่คะ
อุ้ย สวยงามมากเลยค่ะ
เฮ้ย มันได้บ่สุหน่วยพี่น้อง
อื้อหือ
มันใบหลายพี่น้อง คันเฮาบ่เสยขึ้นเฮาสิบ่เห็น เห็นบ่
อื้อหือ
มันสิเป็นบักโบแบแดง มันสิใหญ่กว่านี้บ่น้อง เขาเจ้าว่า
ใหญ่ใหญ่ เดี๋ยวมันก็โต
เห็นบ่ มันต้องเปิดเสยขึ้นพี่น้อง อันง่าไม้นี่ก็ของดีดี ว่ะ มันหมดหน่วยใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ หรือมันจะลูกแค่นี้บ่
เอา เอา เอา
มาพี่น้องมาเบิ่ง
เดี๋ยวดิฉันจะทำงานแล้วค่ะ
เออ
มัวแต่ก้มอยู่นี่ไม่ได้งานนะคะ เดี๋ยวเขาจะเงินจาก
ไป มาเบิ่งข่อย โบแบงามอีหลีพี่น้อง แกนโคโล ตักไป พี่เจ้าสิมาตักนำข่อยก็มาพี่ ฮะ คุณ
ตัก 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 เดี๋ยวสิทำงาน
ทำงาน พี่มาคั่น มาคั่นนำข่อยเป็นหนาไปพี่มา เอาคุมา นี่มานั่งแกนี่ อุ้ย โบแบฮะ แต่ว่าเจ้าต้องเหยียบอันนั้นลง เหยียบต้นไม้ลง
เอาตัวนี้ไป
เออ เอา ถ้าเบิ่งเล่าพี่น้อง เหยียบลงหักออก เออ นั่นแหละ
อื้อหือ
หน่วยพี่น้อง อุ้ย หน่วยแม่ อ่ะ จัดการไปค่ะ คุณ
ก็ได้ทุกหน่วยเลยค่ะ อุ้ย
คุณ ตักตั้งแต่ก้นมันยังล่ะ ตักให้มันได้เบิดซุหน่วยนะพี่น้อย เสียดายแฮง เดี๋ยวสิไปสรุปผลงานอยู่บ้านเด้อพี่น้องว่าได้หลายปานใดมื้อนี้ ขอตัวเก็บก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบายก่อน
ไม่เล่นแล้วนะคะ
สรุปผลงานเนาะพี่น้อง ตัก 3 ชั่วโมงเนาะพี่น้อย พอ 3 ชั่วโมงบ่ บ่ถึงเนาะ 2 ชั่วโมงกว่าเนี่ยพี่น้อง แต่ว่าเมื่อยหลังเมื่อยแอวเนาะ มันบ่ได้หลายพี่น้องเล็ก สองถัง แต่ว่าบ่เต็มปานใด นี่แหละ บาดนี้ก็สิมานั่งเฮ็ดความสะอาดค่ะ พู้น แล้วนั่งได้ดังนะพู้น เฮ็ดความสะอาด ฟ้าวเฮ็ดบาดนี้พี่น้อง เอาพี่น้อย เจอกันคลิปหน้าค่ะ
เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
มื้อนี้ได้ส่ำนี้แหละเนาะเฮา
ฟ้าวก่อนจ้ะ
ฟ้าวค่ะ ฟ้าวเฮ็ด เจอกันคลิปหน้านะพี่น้องเนาะ ว้าวค่ะ